กรดไหลย้อนปล่อยเรื้อรังเสี่ยงเป็นมะเร็งหลอดอาหารจริงหรือ วันนี้เอินเวย์มีคำตอบค่ะ โรคกรดไหลย้อนเป็นโรคที่พบบ่อยมาก หลายคนที่เป็นไม่ดูแลอย่างจริงจัง อาจเพราะอาการที่เกิดรุนแรงเพียงชั่วครู่และหายไป แต่จะรุนแรงเฉพาะผู้ที่เป็นโรคอ้วน หรือมีอาการเรื้อรังที่อาจพัฒนาต่อไปเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้ มาเช็คอาการ รู้ตัวก่อนเพื่อรีบรักษากันค่ะ โรคกรดไหลย้อนแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่มีอาการนอกหลอดอาหาร โดยจะมีอาการคือ กลืนลำบาก คล้ายมีก้อนอยู่ในคอ เจ็บคอในตอนเช้า หรืออาจจะระคายคอตลอดวัน เรอบ่อย คลื่นไส้ คล้ายมีอาหารหรือน้ำย่อยไหลย้อนขึ้นมาในอกหรือคอ ปวดแสบร้อนบริเวณหน้าอกและลิ้นปี่ รู้สึกถึงรสขมของน้ำดี หรือรสเปรี้ยวของกรดในคอ และกลุ่มที่มีอาการในหลอดอาหาร โดยจะมีอาการคือ มีกลิ่นปาก เสียวฟัน หรือมีฟันผุ เป็นหวัดเรื้อรัง เสียงแหบเรื้อรัง หรือแหบเฉพาะในตอนเช้า ไอเรื้อรัง รู้สึกสำลักน้ำลาย หรือหายใจไม่ออกในเวลากลางคืน กรดไหลย้อนจะมีอาการแสบร้อนกลางอก เรอเปรี้ยว ภาวะนี้นี่แหละค่ะ ที่อาจทำให้เกิดหลอดอาหารอักเสบ หรือเป็นมากจนเกิดเป็นแผลรุนแรง ทำให้ปลายหลอดอาหารตีบ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงเซลล์ของเยื่อบุหลอดอาหารได้ บางรายอาจรุนแรงจนถึงขั้นเป็นมะเร็งหลอดอาหาร การปรับพฤติกรรมการกิน การนอน สามารถช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การแพทย์จีนได้จัดโรคกรดไหลย้อนอยู่ในกลุ่มโรคที่เกิดจากพลังชี่ของกระเพาะอาหารไหลเวียนย้อนขึ้นสู่ด้านบน ทำให้การบีบตัวของกระเพาะอาหารลดลง ส่งผลให้อาหารคั่งค้างอยู่ในกระเพาะอาหารนานเกินไป จนเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดท้อง หากปล่อยไว้เรื้อรัง พลังชี่ของกระเพาะอาหารก็จะไหลเวียนย้อนขึ้นสู่ด้านบน ทำให้การบีบตัวของหลอดอาหารและกระเพาะอาหารผิดปกติ เพิ่มแรงดันในกระเพาะอาหาร ส่งผลให้หูรูดหลอดอาหารหย่อนจนเกิดภาวะกรดไหลย้อน การแพทย์จีนจึงเน้นการรักษากรดไหลย้อนจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะในการปรับสมดุลการไหลเวียนของกระเพาะอาหารให้ถูกทิศ ขจัดพิษชื้นในกระเพาะอาหาร ดูดซับและลดความตื่นตัวของน้ำย่อยเปปซิน เพื่อปกป้องเยื่อบุกระเพาะอาหาร ลดการหดเกร็งของกระเพาะอาหารและลำไส้ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และเสริมเกราะป้องกันให้ทางเดินอาหารให้แข็งแรง อาการปวดท้อง แสบร้อนบริเวณอก รู้สึกเปรี้ยวหรือขมในปากและคอ เรอ ท้องอืด ท้องเฟ้อ และอาการอื่นๆที่เกิดจากกรดไหลย้อน ก็จะค่อยๆทุเลาลงและหายได้ ปัญหากรดไหลย้อนรักษาได้จากต้นเหตุ อย่าปล่อยให้เรื้อรังจนเป็นโรคร้าย การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า